อ่าสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดเกม .a และ TCG Network ครับ ซึ่งหลายๆคนก็อยากเล่นนะครับเกม .a นะ แต่หาโหลดไม่ได้บางทีก็ ถามว่าโหลดยังไงมีปัญหาอย่างนู้นอย่างนี้ ส่วนผมก็ไปดาวน์โหลดมาครับเพราะลง Windows ใหม่ ลงคอมใหม่แล้ว .a มันหายไปเซ็งไปตั้งหลายวันครับ แต่ก็ไปนั่งดาวน์โหลดมาจนเจอครับ วันนี้ผมก็ได้เอาเว็บมาคือเว็บนี้ครับ ไม่รู้ชื่อเว็บอะไร เพราะผมไม่เก่งภาษาอังกฤษ แต่ก็ดาวน์โหลดได้จริงครับ ก่อนดาวน์โหลดเราต้องมีโปรแกรมช่วยดาวน์โหลดอย่าง ไอ ดี เอ็ม อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ต้องมีโปรแกรม WinRAR WinZip ซะก่อน ดาวน์โหลดเราก็ต้องดาวน์โหลดตรงนี้เลย สิบสอง part ต้องดาวน์โหลดครบทุกอันนะครับ ขาดอันใดอันหนึ่งไม่ได้ วิธีดาวน์โหลดคลิกเข้าไป รอห้าวิ โอ้โห มันผมไม่เข้าใจเลยเหมือนกันครับ จะให้รอทำไม ต้องการจะโฆษณาเว็บ โฆษณาสินค้า เหลือเถอะ กดเข้าไปครับ โอ้ยไม่ค่อยสบายวันนี้ นี่แล้วก็ เอาคอมผมช้าขอโทษนะครับ นี่กดดาวน์โหลดปุ๊บ อ่า เสร็จแล้วเรียบร้อย ก็ดาวน์โหลดอันต่อไปเรื่อยๆ อ่า ให้กดที่ อ่า ให้ดาวน์โหลดอันต่อไปเรื่อยๆครับ ให้ครบสิบสองอัน พอครบเสร็จปุ๊บ เราก็จะได้โฟลเดอร์มา โฟลเดอร์เรามันก็จะมีหน้าตายังไง เดี๋ยวมาดูอ่ะ มันก็จะมีนะ นี่ผมทำไว้นะครับ เราก็จะได้ไฟล์อย่างนี้มา ตั้งสิบสอง สิบสองไฟล์ครับ ข้างบนไม่ต้องไปสนใจ นี่มันแตกไฟล์ออกมาใหม่ เสร็จแล้วกดคลิกขวาครับ คุม ลากคุมอ่ะ ลากคุมอย่างนี้ เออ กดอย่างนี้ครับ ปุ๊บ เสร็จแล้วกดชิปค้างไว้ แล้วก็คลิกอันสุดท้าย เออ มันจะคุมหมดเลย เสร็จแล้วคลิกขวา แล้วก็แตกไฟล์อันนี้ อันนี้ผมก็ extra ไฟล์ใช่ป่ะ เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่รู้อะไร อ่านไม่ค่อยออก คลิกก็ปุ๊บ อ่า เราก็จะได้ไฟล์สองตัวนี้ออกมา นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้เกม Warcraft มาคือเกม หน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ ครับ ให้เรา set to ไปที่หน้าจอเราเลย ปุ๊บ มันก็จะมีหน้าตาอย่างนี้ อ่า แต่ตอนนี้เรายังเล่น TCG ไม่ได้นะครับ เราต้องไปดาวน์โหลดมาก่อน ซึ่งผมก็ได้หาเว็บมาให้ด้วย อืม นี่เลย TCG นี่ครับ มันเป็นเวอร์ชันล่าสุดครับ คือ Cyber Game Network Network หนึ่งจุดสองศูนย์หนึ่ง เฮ้ย หนึ่งจุดสองศูนย์จุดสอง เออ ให้เราดาวน์โหลดมาสักลิงก์หนึ่งนะ ลิงก์ไหนก็ได้ คงดาวน์โหลดกันเป็นแล้ว พอดาวน์โหลดมาเสร็จปุ๊บ เราก็จะได้ไฟล์หน้าตาอย่างไง เดี๋ยวมาดูอ่ะ มันก็จะได้ไฟล์หน้าตาอย่าง อย่างอย่างอย่างนี้เออตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นี่เสร็จแล้วเราก็กด ติดตั้งโปรแกรมตามปกตินะครับอ่าคงจะทำกันเป็นแล้วเด็กๆอะไรนะ install กดเข้าไป พอแตกไฟล์เสร็จใช่ไหมครับอ่าผมแนะนำอย่างหนึ่งคือเวลาแตกไฟล์นี้อย่าเอาไปรวมไว้ในโฟลเดอร์ .a นะครับเพราะเดี๋ยวมันจะซับซ้อนกันให้แตกไฟล์ย่อยออกไปให้ไปอยู่อีกโฟลเดอร์หนึ่งเออ เสร็จแล้วพอดาวน์โหลดมาเสร็จปุ๊บ เราก็จะได้ TCG หรือเรียกอย่างคือ Cyber Game อ่าเอาไปเล่น .a ออนไลน์ได้ ครับนี่คือ TCG หรือ Cyber Game นั่นเอง แต่มันมีปัญหาอยู่อย่างครับ เดี๋ยวเรามาดูกันปัญหานั้นคืออะไร แต่ผมแก้นะ นี่ก่อนอื่นต้องสมัครรหัสด้วย นี่รหัสของผม เวลาสมัครนี่ครับ เวลาสมัครนี่ ไอตรง username นี่มันไม่ใช่ ไอ ดี นะครับ มันคือชื่อผู้ใช้ครับ เวลาสมัครเขาใส่ชื่อผู้ใช้แล้วให้จำมันตรงนั้นครับ ผมก็นั่งงงนานนะตอนแรกเล่นเอา ไอ ดี นั้นที่สมัครมาใส่มันก็ไม่ได้ พอกดใส่กด channel หรือไอตรงนี้มันก็ไม่มีปัญหาแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันปัญหามันคืออะไร นี่คอมผมมันช้า อันนี้ยังไม่รู้ไม่ขึ้นมาทำไมขึ้นมาทุกทีไปผมเป็น .a โคตรรำคาญแล้ว อ่ะ แล้ว นี่ครับ กด start game นี่เลย พอกด Warcraft ปุ๊บ มันจะขึ้นอะไรไม่รู้นี้ อัปเดต หนึ่งจุดสองหก เอ นั่นแหละครับ คือปัญหาของเรา แต่ผมก็ได้หาวิธีแก้มาแล้ว คือหนึ่ง เราลองเข้าไปที่เว็บนี้ อันนั้นตานนี่ ชื่อเว็บ ไอ้นี่เราต้องไป delete อะไรหรอครับ ผมก็ไม่อ่านเหมือนกัน ให้เราดาวน์โหลดอันไหนก็ได้ สักอันเลือกมาปุ๊บปุ๊บ ดาวน์โหลดมาเสร็จ เราจะได้ไฟล์ หน้าตาหล่อเหลาเลย หน้าตาอย่าง โคตรหล่อไฟล์ดู นี่ อ้าว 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 แป๊บนึงหยุดแป๊บนึงครับ พัดแป๊บนึงไม่ อ้าวขอโทษด้วยครับ เมื่อกี้เกิดความผิดพลาดเล็กน้อยครับ อ่า นี่เราจะได้ไฟล์หน้าตาอย่างนี้ครับ มาต่อกันเลย นี่ Warcraft สาม ที เอฟ ที underscore หนึ่งสองหก A English อ่า เสร็จแล้วเราให้ ก็เอาไฟล์เนี้ยไปใส่ไว้ที่ ไฟล์ .a ของเราหรือว่า Warcraft เอ้ย เออ ใช่ .a ของเราที่เราโหลดมา เปิบให้เราดึงอย่าง ดึงไฟล์นี้ลงไป บัมเสร็จแล้ว ให้คลิกขวาที่ไฟล์นี้ แล้วก็ run as administration อะไรอ่ะ คลิกเข้าไปปุ๊บ มันเป็นการอัปเดต patch นะครับ คือใน เว็บที่ไม่ให้มาคือ patch อันเก่ามาก แล้วตอนนี้ patch ใหม่ออกมาแล้ว เราก็ต้องอัปเดตกันไป ถ้าไม่อัปเดตมันก็จะเล่น TCG ไม่ได้ TCG มันจะไม่รองรับ แต่ถ้าเล่นแบบออฟไลน์มันก็เล่นได้อยู่ครับ นี่เราเข้าไปดาวน์โหลดมาเลย install เสร็จปุ๊บปุ๊บปุ๊บอันนี้ผมโหลดมาแล้วนะ ผมก็ไม่ขอดาวน์โหลดแล้วกัน ปุ๊บเราก็จะเข้า TCG ได้ตามปกติเลยครับ อ่า แค่นี้แหละครับ มันก็จะได้เราก็ได้เล่นทั้ง .a ทั้ง TCG แล้วส่วนใครอยากเล่นกับผมนะครับ ก็ add กันมาได้เลยนี่ชื่อ ไม่ต้อง add ดิ add Skype กันมาเลยครับ ผมชื่อรณชัยเดี๋ยวพิมพ์ให้ดูมันพิมพ์ยังไง นี่คือผมอย่างนี้ add กันมาแล้วกัน อยากเล่นอยากหาเพื่อนเล่นอยู่เหมือนกัน ชัยสองแทน นี่ นี่คือชื่อ Skype ของผม add กันมาได้นะครับ หรือไม่มีก็ หา Skype มาเล่นครับเพราะผมอยากเล่น Skype มากกว่า อ่าแต่ถ้ามีปัญหาใดๆก็ ฝากไว้ได้ครับ เอออีกอย่างหนึ่งคือ map ปัจจุบันนะครับ ผมขอบอกไว้ก่อนเผื่อใครที่ยังไม่รู้เออไม่เล่นนานลืม map map อะไรวะ นี่ครับ map ปัจจุบันคือ map .a เวอร์ชันหกจุดเจ็ด เจ็ดสี่ C ครับ แล้วก็มีแบบ เอ ไอ ออกมาแล้วไว้มาเป็นออฟไลน์ครับ อ่าวันนี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วครับ ครั้งหน้ามีโอกาสให้ได้ มาทำอะไรให้ดูใหม่กันครับ ขอบคุณครับที่รับชม